ขอแสดงความยินดีย้อนหลังนะครับให้กับคู่บ่าวสาวครับจานติ๊กกับน้องน้ำตาลน้องชูก้าเนาะนะครับ
ชูการ์ดับบี้ครับ
ใช่ไปงานกันมาเมื่อวานนะครับฟินมากนะครับ เจ้าสาวเป็นคนขยันกินมาก <laughs> เจ้าบ่าวก็ต้องขยันนะครับเดี๋ยว เราจะรอฟังข่าวดีต้องขยันนะอย่าลืม
ขยันเลยครับ
นั่นแหละ <laughs> ขยันกิน
เออ
โอเคนะครับเดี๋ยวเรามีเพลงนี้มอบให้นะครับ Yeah ฉันมักจะถามเธอเป็นประจำว่าเธอน่ะรักฉันไหมและหากว่าเธอน่ะรักฉันแค่ไหน รักเท่าฟ้าหรือมหาสมุทรรักเท่าพื้นดินหรือพื้นน้ำรักฉันที่สุดเธอบอกว่าบางทีมันยากที่จะอธิบายไม่ต้องกังวลจะไม่ไปไหนจนกว่าวันสุดท้าย ไม่ไว้ฉันนะไม่เชื่อใจฉันรู้ว่าเธอทำเพื่อฉันนะไม่ใช่เพื่อใครย้ำคิดย้ำทำอยากได้ยินซ้ำๆเวลาเธอหายไปก็อยู่กับใจช้ำๆจะมองตาตอนฉันถามเธอฉันรอฟังเธอรู้ไหมเธอต้องห้ามมาอยู่ My number one lady จะไม่มีใครที่มาแทนที่เธอ และไม่ว่านานแค่ไหนฉันจะรักเธอตลอดไปบอกรักเธอจักรวาลมันก็ยังไม่พออยากได้ยินเธอพูดซ้ำ like I never heard that before อยากได้ยินมันทุกวันอยากได้ยินที่เธอบอกรักฉันแต่บอกว่ารักเธอจักรวาลมันก็ยังไม่พอก็อยากได้ยินเธอพูดซ้ำ like I heard that before ก็อยากได้ยินมันทุกวันอยากได้ยินที่เธอบอกรักฉันได้ไหมเธอถึงแม้ว่าเสียงเพลงมันคือชีวิตฉันแต่ตื่นขึ้นมาไม่มีเธอมีชีวิตไปก็เท่านั้น เพราะอยู่กับเธอฉันมันนักแกล้งทำเหมือนว่าเธอเข้มแข็งหรืออ่อนแอก็ไม่สำคัญซูเปอร์แมนบางครั้งก็แกล้งทำเป็นคนธรรมดาแต่อยู่กับเธอนั้นฉันเป็นซูเปอร์แมนในทุกเวลาไม่ใช่ใครเพียงแค่คนหนึ่งมันคือคำว่าเราเท่านั้นไม่ใช่คนอื่นฉันไม่ใช่คนเดียวไรแถมยังเอาแต่ใจแต่เธอยังรักฉันแบบที่เป็นไม่เหมือนใคร แค่กอดฉันไว้ทุกๆคืนทำให้ฉันอุ่นใจไม่ว่าแนบนอนหรือว่ายามตื่นอยู่ My number one lady จะไม่มีใครที่มาแทนที่เธอ ไม่ว่านานแค่ไหนฉันจะรักเธอตลอดไปบอกว่ารักเธอจักรวาลมันก็ยังไม่พออยากได้ยินเธอพูดซ้ำ like I heard that before ก็อยากได้ยินมันทุกวันอยากได้ยินที่เธอบอกรักฉันแต่บอกว่ารักเธอจักรวาลมันก็ยังไม่พออยากได้ยินเธอพูดซ้ำ like I heard that before อยากได้ยินมันทุกวันอยากได้ยินเพียงเธอบอกรักฉันได้ไหมเธอ Yeah yeah ผู้ชายผู้หนึ่งก็มีแต่เจ้าผู้เดียว ผู้หญิงคนอื่นบ่เคยคิดสิแลเหลียว อาจมีบางเทื่อที่เฮานั้นเคยผิดกัน แต่ก็ผ่านมาได้เฮานั้นบ่เคยพลิกผัน Hey my love this song for you อยากจะบอกให้เจ้า บอกให้เจ้าได้รับรู้ว่าสิฮักสิฮักสิฮักเจ้าตลอดไป เอาให้เบิดแล้วทั้งสี่ห้องหัวใจ ดีเกินไปนั้นมันก็เป็นแค่ความฝัน แต่ก็มีสิ่งหนึ่งที่บอกว่าเรายังฮักกัน Yeah yeah ให้บอกว่ารักเธอจักรวาลมันก็ยังไม่พอ อยากได้ยินเธอพูดซ้ำ like I heard that before อยากได้ยินมันทุกวัน อยากได้ยินเพียงเธอบอกรักฉันได้ไหมเธอ อย่าลืมนะครับ ไปหาหมอฟันต้องทำอย่างนี้นะ นี่ขอบคุณครับ มั่ว